เนี่ย หนูใครต้องเปิดดู TikTok ผมด้วยดิ
หนูเปิดอยู่
หนูหนูเปิดได้ใช่ไหมลูก คือ เอฟ ซี เขาถามมาเนี่ยผมอ่านไม่ทัน ถ้าผมอ่าน
ส่งสติกเกอร์ให้คุณอา
ขอบคุณ
เยอะเลยค่ะอันนี้เอาไปแลกกับเงินได้
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ส่งสติกเกอร์ของขวัญให้นะครับ <laughs> แล้ว ผมไลฟ์ครั้งแรกนะ ผมก็กดดูไม่เป็นหลานมากดให้ว่า
อันนี้
อ่า
เลยค่ะอันนี้
อ่าครับใส่อ่า เขาส่งของขวัญให้นะครับส่งของขวัญให้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมา
ขายกันเลยอ่ะ
แต่แต่ยังกด เบิกอะไรกับเขาไม่เป็นนะครับลงคลิปก็ไม่เป็นนะฮะ
ตอนนี้คนดูหมื่น คนดูหมื่นสองคนไลค์สามแสน
ครับ อ้าวเล่าไปถึงไหน เล่าเรื่องสวนองุ่นก่อนนะครับและที่ไปที่มาของร้านอาหารนะฮะ ก็ ปกติผมเป็นคนระวังตัวการที่จะไปกินอาหารที่ร้านไหนประจำเนี่ย ตรงนั้นคือจุดตายเรา ผมเลยไม่เลือกร้าน ไม่เลือกร้านอาหารไม่เลือกร้านอาหาร ก็จะกินร้านโน้นร้านนี้อะไรไปเรื่อย คนระวังตัวนะฮะตัดผมก็อย่าไปตัดร้านเดิม จะมีช่างประจำไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็ไปดักไม่เกินสิบห้าวันก็ต้องมาร้านนี้แล้วท่านจะอันตรายไงนะครับเพราะฉะนั้นเจอร้านตรงไหนก็ตัดมันตรงนั้น อันนี้สำหรับคนระวังตัวสมัยผมยังรับราชการอยู่นะฮะ แต่ถามว่าตอนนี้ทำไมมาเปิดตัว มีบางท่านมาบอกผมนะครับว่า หิวแสง ผมเองเนี่ยไม่เคยว่าใครเลยนะฮะ ไม่ไม่เคยว่าใครเลย ว่า ท่านจะเป็นคนอย่างไงสภาพตัวเองเป็นคนอย่างไง นะครับ ไม่เคยว่าทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับไอ้แก่อีแก่ กูก็แก่ เพราะนั้น อย่าเสือก ผมยังไม่ว่าคุณเลย ว่านี่ยังไม่รู้จะคิดอะไรมาด่าไงและพาให้ ความเครียดมาเกิดกับผม ไม่เข้าท่า ให้กลับไปพิจารณาตัวคุณเองก่อนก่อนที่จะว่าใคร ผมไลฟ์มาหรือผมออกรายการเนี่ย ผมยังไม่ว่าคนอื่นเลย ไม่ก้าวล่วงคนอื่นเลย ผมน้อมรับความคิดเพราะผมถือว่าแม้แต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็ยังมีชาวบ้านนินทา เวลาท่านเดินโปรดสัตว์ ท่านก็จะบิณฑบาตมองไม่เกินเจ็ดเก้ามองไม่เกินเจ็ดเก้า เขาก็บอกเนี่ยไปกดกับนางอมิตดามาแล้วละมั้งถึงไม่กล้าสบตาชาวบ้านนะครับเพราะนั้นเนี่ย ท่านอย่ามายุ่งกับผม นะ ผมไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขานะครับ วิถีทางของท่านท่านจะทำมาหากินผมก็ไม่ว่าอะไร ผมมีความสุขที่ผมจะพบ เอฟ ซี ผมแล้วผมก็มาหัดไลฟ์ของผมอย่างนี้มันก็เรื่องของผมนะครับมาอย่าไปวิจารณ์คนอื่นเลยครับผมเป็นชาวบ้านคนหนึ่งเหมือนท่านนะฮะ เพราะนั้นอย่าเลยท่านกลับไปดูสภาพตัวท่านเองนะครับ ผมก็ไม่รู้จะว่าไง ตัวคุณน่าจะรู้นะว่าหมายถึงใคร นะครับ แน่จริงๆ
เมนูร้านนี้ชอบเมนู
อ่าอย่างนี้ครับอ่ะไอออสเนี่ยอ่ามา
ครับ
ไอไอไอนี้เป็นหลานผมนะครับเนี่ยเลี้ยงมันมาแต่หกขวบนะครับ เป็นหลานแท้ๆหกขวบฮะตั้งแต่หกขวบ
ลูกคนที่หก
ไม่ใช่ครับหลานฮะ หลาน ไอ มันเป็นคนซนมากผมบอกว่า เอ๊ะถ้าใครให้ไอออสเนี่ย นั่งนิ่งได้เนี่ยผมให้ร้อยบาทร้อยบาทเมื่อสมัยสี่สิบกว่าปีที่แล้วนี่ก็เยอะนะ จับนั่งก็พุทจับนั่งก็พุทไม่อยู่เลย ก็ผมเลี้ยงมา แล้ว ผมชอบเที่ยวป่าหรือเวลาไปตามคนร้ายเนี่ยเราก็จะทำอาหารกินกัน ก็จะให้ออสเนี่ย ให้ออสเนี่ย เป็นคนทำอาหารให้กินแล้วผมจะเป็นคนติจะเป็นคนบอกว่าให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แต่ผมไม่ใช่ว่าทำอาหารเก่งนะตัวผมเองนี่ไม่ใช่ว่าทำอาหารเก่งนะฮะ ก็จะให้ออสเนี่ยทำไอออสมันทำอย่างนี้ทำอย่างนี้สับต้องอย่างนี้
ครับ
แต่อันนี้สูตรจะมากแม้แต่ลาบอะไรนะ
ลาบเหนือครับ
ลาบเหนือเนี่ยต้องใส่พริกกี่เม็ดนะ นะ คือพริกเนี่ย สมมุติว่ามันนับเนี่ย สี่สิบหกเม็ดต้องเลขคี่
ต้องเลขคี่ครับถึงจะอร่อย
ต้องต้องต้องมีเลขคู่บอกเลขคู่ไม่อร่อยเราบอก เราบอกแหมมันมากเรื่องแท้ ไอ้ไอ้ร้านเรานี่ก็จะทำเป็นลักษณะอย่างนี้ครับทำเป็นลักษณะว่า ลูกค้ามาเนี่ยแม้แต่หิ้วปลาหมอมาเขาไปซื้อปลาหมอตลาดว่าทำอย่างนี้ให้กินหน่อยเราเหมือนเป็นคนใช้ให้อ่ะ เฮ้ยคุณใส่อย่างเงี้ยสั่งได้จะไม่เป็นเมนูของร้านไอ้เมนูของร้านเนี่ยมันจะมีเมนูอะไรมั่งนะบอกดิเนี่ย
อ่าถ้า
จะเป็น
แกงเลียงแกงเลียงกุ้งสดครับจะ
แกง แกงเลียง
อ่าจะอร่อยเวลา
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะ เนี่ยคือ เมนูเนี่ยนะฮะเมนูเนี่ย นี่เมนูที่ผมกินทั้งนั้นเลยนะครับมาเนี่ยนะฮะเนี่ย อันนี้ โดยเฉพาะอันนี้นะครับเนี่ย เขาเน้นให้กินผักเนี่ยนะอ่ะออสมาพูดบรรยายด้วย
ครับอันนี้ออเดิร์ฟเนือง
อ่าน้ำลายไหลเว้ยจะพูดว่า เออ ไอ้แคบหมูเนี่ย แคบหมูเนี่ยเราจะทำเอง สาเหตุที่ทำเองเพราะว่า กลัวเขาเอาน้ำมัน คือบ้านผมจะค่อนข้างอนามัยมากนะ อนามัยมาก ไอ อาหารที่จะมาทอดเนี่ยน้ำมันต้องไม่ซ้ำเลย เพราะนั้นน้ำมันจะเหลือเยอะเลยเหลือเป็นปี๊บเลยนะครับนี่แกง อ่ะบรรยายดิ
อันนี้น้ำเงี้ยวครับขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยวอันนี้
อันนี้ต้มจืด
ต้มจืดอันนี้
ครับผม อันนี้ กะเพราหมูตุ๋นครับ
อ่าอันนี้
อันนี้หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาอันนี้
อันนั้น
ข้าวไข่ข้น
ข้าวไข่ข้นต้มยำทะเล
ครับอันนี้เป็นอาหารที่ ทุกวันของผมกิน หมู แฟนแฟนไม่ให้กินนะบอกไขมันสูงแต่ก็อดไม่ได้ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาแต่ส่วนใหญ่จะเป็น
น้ำพริก
น้ำพริกหนุ่มแล้วก็ผักรวมแล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวก็จะทำยากหน่อยจะทำยากหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรเลยก็ ไข่ นะครับ เดี๋ยวนะฮะผมเองขอโทษนะครับไม่ค่อยจะสันทัดอะไรเท่าไหร่ถือกงถือกล้องก็ เดี๋ยวทุกท่านจะ มึนหัวไปกับผมด้วยนะฮะ จะคุยกันไปเรื่อยๆสบายๆนะครับ
ท่านทานข้าว
ทานแล้วครับเมื่อเช้าทานแล้ว แล้วเวลาต้มยำไก่เนี่ย ถ้าไก่ตลาดมันจะไม่อร่อยไง มันต้องเป็นไก่บ้านที่เขาเลี้ยงธรรมชาติอย่างเงี้ยไก่บ้านที่เลี้ยงธรรมชาติแล้วเราจะมาไก่แก่ก็ไม่ได้นะไก่แก่เหนียว ต้องไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มไก่ตัวผู้ไก่ตัวเมียก็เอาไว้ให้มัน ออกออกออกไข่ออกลูกนะครับก็ไก่ตัวผู้อะไรไก่กระทงถือว่าไก่นักรบพร้อมตายนะมา ก็มา แล้ว ส่วนใหญ่เย็นๆเนี่ย ช่วงบ่ายเนี่ย ก็จะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นข้าราชการระดับสูงในจังหวัดเนี่ย เขาไม่นั่งในร้านนี่นะ ท่านจะไปนั่งซุ้มต้นตะขบข้างหลัง
หลังบ้านครับ
แล้วไปทำกินเอง ไปทำกินเอง แม้แต่ต้มยำเนี่ยถ้าเราใช้พริกทอดเนี่ยมันก็จะไม่อร่อย มันอมน้ำมันหน่อยไง เราก็จะก่อเตาถ่านข้างหลังร้านเนี่ย ให้ย่างและกลิ่น กลิ่นควันถ่านเนี่ยมันไปจับที่ หอมกระเทียมหอมกระเทียมเนี่ยถ้าท่านจะเอาแบบ ร้านทั่วไปก็ได้ แต่ของเรานี่จะใช้หมกขี้เถ้า <laughs> คือถ้าพูดก็เหมือนกับต้มยำโบราณต้มยำโบราณสมัยเราเรากินกันนั่นแหละนะมา แต่ถ้าลูกค้าเขาจะสั่ง แบบธรรมชาติตามเมนูของร้านนี้ก็อีกแบบหนึ่ง อันนี้คือความพิเศษของร้านเรานะครับความพิเศษของร้านเรา และมันดีสำหรับผม ผมไม่ต้องออกไปสั่งที่ร้านไหนแล้วไปรอนะ นะครับ ไอ้ถามคนว่าอ้าว ผมไม่กลัวอันตรายเหรอ เปิดตัวอย่างนี้บอกโอ้ไม่ต้องห่วงผมครับชีวิตผมเนี่ยพออายุหกสิบห้าแล้วเนี่ย ผมถือว่าคุ้มแล้ว คุ้มแล้วตรงที่ว่า ผมเป็น บำนาญ เป็นรับราชการบำนาญอ่ะ คือตำรวจเกษียณมาแล้ว ผมก็คิดตอนผมเกษียณว่าผมจะรับบำเหน็จแล้วเอาเงินมาลงทุน